ประยุทธ์จันทร์โอชาเคลื่อนไหวล่าสุดทำคนไทยสงสัยหนัก กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีผู้เคยมีบทบาทสำคัญต่อการเมืองไทยกลับมาแสดงท่าทีบางอย่างที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในแวดวงการเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นท่าทีการปรากฏตัวหรือข้อความบางช่วงที่ดูคลุมเครือ ล้วนทำให้ประชาชนจำนวนมากเริ่มจับตาว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เห็น หรืออาจเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ผู้ติดตามข่าวการเมืองต่างรู้ดีว่าพล ออ่าง ประยุทธ์เป็นบุคคลที่ไม่ค่อยออกมาแสดงตัวบ่อยนักหลังจากวางมือจากตำแหน่ง แต่ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวย่อมสร้างกระแสทันที การกลับมาปรากฏตัวในงานสาธารณะครั้งล่าสุดได้จุดประกายความสนใจอย่างมาก ภาพของอดีตผู้นำที่เดินทักทายประชาชนด้วยรอยยิ้มทำให้หลายคนตีความแตกต่างกันบางคนคิดว่าเป็นเพียงกิจกรรมตามปกติในฐานะบุคคลสำคัญของประเทศที่ยังได้รับการเคารพและติดตามจากประชาชน ขณะที่บางกลุ่มกลับมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณขององค์การเตรียมกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้ง ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมสิ่งที่ยิ่งทำให้คนไทยสงสัยมากขึ้นคือ การออกมาพูดถึงอนาคตประเทศด้วยน้ำเสียงที่จริงจังจนสื่อหลายสำนักหยิบไปวิเคราะห์กันทันที ขณะเดียวกันในโลกโซเชียลได้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ผู้ใช้จำนวนมากตั้งคำถามว่าเหตุใดพล ออ่าง ประยุทธ์จึงเลือกเวลานี้ในการเคลื่อนไหว ทั้งที่ก่อนหน้านี้แทบไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือพูดต่อสาธารณะเป็นเวลาหลายเดือน บางความคิดเห็นมองว่าประชาชนยังคงสนใจความเห็นของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง เพราะแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว แต่ชื่อของเขายังคงเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องที่คนไทยคุ้นเคย ทั้งด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและทิศทางการบริหารประเทศหลายคนจึงอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอดีตนายกมองสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไรและมีมุมมองอะไรที่แตกต่างจากผู้นำในยุคปัจจุบัน อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ความสงสัยทวีคูณขึ้น คือถ้อยคำบางช่วงที่เขาพูดแบบตั้งใจ แต่กลับถูกตีความได้หลายแบบโดยเฉพาะคำพูดที่เกี่ยวกับการทำเพื่อชาติไม่เคยจบ หรือประเทศต้องการคนที่ตั้งใจจริง ประโยคลักษณะนี้ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากตั้งข้อสงสัยว่าเขากำลังส่งสัญญาณอะไรหรือไม่ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้พูดตรงๆว่าจะกลับมาเล่นการเมืองแต่ลักษณะขององค์การเปรยแบบทิ้งคำถามไว้ทำให้หลายคนรู้สึกว่ามีความหมายแฝงอยู่ด้านหลัง และความคลุมเครือนี้เองที่ทำให้ประโยคธรรมดากลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจทันที ด้านนักวิเคราะห์การเมืองหลายรายมองว่า ความเคลื่อนไหวของพล ออ่าง ประยุทธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แม้สถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบันจะมีผู้เล่นหลายฝ่าย แต่การที่อดีตผู้นำซึ่งเคยเป็นบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งออกมาแสดงความเห็น ก็อาจทำให้กระดานการเมืองมีความเปลี่ยนแปลงได้ การปรากฏตัวของเขาอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความเชื่อมั่นของฝ่ายต่างๆทั้งในพรรคการเมืองกลุ่มสนับสนุนและฝ่ายตรงข้ามหลายฝ่ายจึงจับตาอย่างใกล้ชิดว่าความเคลื่อนไหวนี้เป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์ส่วนตัว หรือเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองที่ใหญ่กว่านั้น ในหมู่ประชาชนเองความเห็นแบ่งออกเป็นหลากหลายมุมมอง บางคนยินดีที่ได้เห็นอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาพูดคุยกับประชาชน เพราะเชื่อว่าเขามีประสบการณ์มากพอที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเผชิญความท้าทาย แต่ก็มีอีกกลุ่มที่มองว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นเพียงการทำให้ตัวเองกลับมาอยู่ในกระแส และอาจเป็นความพยายามกลับเข้าสู่วงจรอำนาจในบางรูปแบบ ความเห็นทั้งสองขั้วนี้ทำให้สังคมยังคงถกเถียงกันอย่างไม่หยุดหย่อน และยิ่งทำให้ชื่อของเขายังคงถูกพูดถึงในทุกแพลตฟอร์ม แม้จะมีหลายข้อสันนิษฐานแต่ความจริงยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าความตั้งใจที่แท้จริงของพล อ.อ่าง ประยุทธ์คืออะไรเขาไม่ได้ประกาศอะไรอย่างชัดเจน และยังคงใช้สไตล์การพูดที่คลุมเครือแบบที่หลายคนคุ้นเคยมาตลอดช่วงที่อยู่ในตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นที่รู้กันว่ามักจะมีวิธีสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแต่ทิ้งความหมายให้ตีความตามบริบท ทำให้ทุกครั้งที่เขาพูดอะไรผู้คนย่อมสามารถถอดความออกมาได้หลายแบบ ความไม่แน่นอนนี้จึงเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งที่ทำให้ผู้ติดตามการเมืองสนใจความเคลื่อนไหวของเขาตลอดเวลา อีกด้านหนึ่งการกลับมาเป็นประเด็นอาจสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของคนไทยที่ยังคงจับตาบทบาทของบุคคลที่เคยมีอำนาจสูงสุดในประเทศ แม้จะลงจากตำแหน่งแล้ว แต่ชื่อของประยุทธ์ยังคงเชื่อมโยงกับความทรงจำทางการเมืองของคนไทยจำนวนมาก ทั้งในแง่สนับสนุนและแง่วิจารณ์ นั่นทำให้ทุกก้าวย่างของเขามีความหมายในระดับหนึ่ง และเป็นธรรมดาที่ประชาชนอยากรู้ว่ากำลังคิดหรือวางแผนอะไรอยู่ในช่วงเวลาที่การเมืองไทยยังคงเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดความเคลื่อนไหวล่าสุดของประยุทธ์ จันทร์โอชาอาจเป็นเพียงกิจกรรมตามปกติหรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ใหญ่กว่านั้น ไม่มีใครรู้ได้จนกว่าเจ้าตัวจะออกมาพูดชัดเจน แต่สิ่งที่แน่นอนคือเขายังคงเป็นบุคคลที่ทำให้สังคมไทยจับตามองทุกครั้งที่เคลื่อนไหว การกลับมาของเขาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ก็ได้จุดประกายคำถามในใจของประชาชน และทำให้สื่อทุกแขนงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าบทต่อไปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ความคลุมเครือจึงกลายเป็นพลังที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเฝ้าติดตามอย่างไม่ละสายตา และนั่นทำให้หัวข้อนี้ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องในวันนี้และอีกหลายวันข้างหน้า ความสนใจที่ถาโถมเข้าหาประยุทธ์ จันทร์โอชาครั้งนี้ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดชื่อของเขาจึงยังทรงอิทธิพลในสังคมไทย แม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ตาม นักสังคมวิทยามองว่าชื่อของประยุทธ์ผูกพันอยู่กับเหตุการณ์ทางการเมืองไทยมานานจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ร่วมสมัย การเคลื่อนไหวหรือคำพูดเพียงเล็กน้อยของเขาจึงมีน้ำหนักในสายตาคนจำนวนมาก ยิ่งเมื่อมีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมืองเพิ่มขึ้น ชื่อของอดีตผู้นำย่อมถูกดึงกลับมาเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ง่ายเป็นพิเศษ อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไทยสงสัยหนัก คือการที่ประยุทธ์เลือกใช้ถ้อยคำเชิงสัญลักษณ์ที่เปิดกว้างให้ตีความได้ เช่นการพูดถึงการตั้งใจทำเพื่อชาติ หรือการย้ำว่าประเทศต้องการคนที่มีประสบการณ์ ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการส่งสัญญาณไกลๆถึงความพร้อมกลับมาหากประเทศเรียกร้องหลายครั้งในอดีตเขาเคยใช้ประโยคคล้ายกันเมื่อมีแรงกดดันทางการเมือง และทุกครั้งสื่อก็จะนำไปวิเคราะห์จนเกิดกระแสลุกลามในสังคมทันที สิ่งนี้ทำให้คำพูดของเขามีอิทธิพลอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ย่อมกระตุ้นจินตนาการของประชาชนได้เสมอ ขณะเดียวกันก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าการเคลื่อนไหวล่าสุดอาจเป็นเพียงการแสดงออกของบุคคลสาธารณะผู้หนึ่งที่ยังคงมีผู้ติดตามจำนวนมาก แม้ไม่อยู่ในตำแหน่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องหายไปจากสังคม บางคนมองว่าการออกมาพูดหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเป็นเพียงความตั้งใจช่วยเหลือหรือให้กำลังใจประชาชน เช่นเดียวกับอดีตผู้นำในประเทศอื่นๆที่ยังคงปรากฏตัวเป็นครั้งคราวหลังลงจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตามการตีความของสังคมไทยมักจะผูกโยงกับการเมืองเสมอ ทำให้สิ่งที่อาจเป็นเรื่องปกติกลับลุกลามจนกลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างหนัก โลกโซเชียลยังคงทำงานอย่างรวดเร็วและรุนแรงตามสไตล์ของมัน เมื่อมีคลิปหรือภาพของประยุทธ์ถูกเผยแพร่ ผู้คนก็เริ่มตั้งข้อสงสัยและคาดเดากันทันที ทั้งใน Facebook X TikTok หรือ YouTube เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเขามักมีผู้ชมจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงสถานการณ์บ้านเมือง หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ส่วนตัวผู้ใช้โซเชียลจำนวนมากยังคงติดตามเพื่อวิเคราะห์ว่าเขามีท่าทีอย่างไร สีหน้าเป็นแบบไหน และดูเหมือนว่าแม้แต่ท่าทางเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นประเด็นได้เสมอเช่นสีหน้าเวลาพูดน้ำเสียงที่เข้มขึ้นหรือคำพูดที่หลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ สิ่งเล็กน้อยทั้งหมดนี้จุดประกายให้เกิดการตีความต่อเนื่องไม่รู้จบ ในอีกมุมหนึ่งนักการเมืองหลายฝ่ายต่างก็จับตาความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด เพราะรู้ดีว่าการกลับมาของบุคคลระดับประยุทธ์ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าจะกลับมาในฐานะผู้ให้คำปรึกษา ผู้อยู่เบื้องหลังหรือนักการเมืองอิสระก็อาจทำให้การจัดทัพของหลายพรรคต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่ ความเป็นไปได้ทุกทางยังคงเปิดกว้าง และนั่นทำให้ความสงสัยของประชาชนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกระแสสนับสนุนและกระแสต่อต้านก็ยังคงมีอยู่ในสังคมไทยอย่างชัดเจน การที่ชื่อของเขากลับมาอยู่บนหน้าข่าวจึงมีผลต่อสมดุลทางการเมืองไม่มากก็น้อย นอกจากนี้การปรากฏตัวของเขาในงานบางงานที่มีบุคคลสำคัญเข้าร่วม ก็ทำให้ผู้คนตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีการพบปะ พูดคุยหรือวางแผนอะไรบางอย่างเบื้องหลังหรือไม่ แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่สังคมไทยมักคุ้นเคยกับการคาดเดาเชิงการเมืองอยู่เสมอ ยิ่งเมื่อข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ ก็ยิ่งทำให้เรื่องราวลุกลามเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก ในบางครั้งเพียงแค่มีภาพประยุทธ์จับมือกับบุคคลใดคนหนึ่ง ก็พอจะทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆตามมาได้เป็นสิบๆแบบ ซึ่งแต่ละแบบก็สนับสนุนด้วยเหตุผลของฝ่ายตนเอง ทำให้ประเด็นนี้ยิ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นมาก่อนด้วยซ้ำ ความสงสัยของประชาชนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อมีการแชร์คำพูดบางประโยคที่ถูกตัดตอนจากการให้สัมภาษณ์ แม้คำพูดนั้นอาจไม่ได้มีเจตนาแฝงทางการเมือง แต่เมื่อถูกนำมาตีความก็กลายเป็นประเด็นได้ทันทีเช่นประโยคที่เขาพูดว่า ผมยังรักประเทศนี้เสมอ แม้จะเป็นเพียงคำพูดทั่วไปแต่เมื่อมาจากปากอดีตนายกรัฐมนตรี ย่อมทำให้หลายคนเชื่อว่าอาจมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ โดยเฉพาะกลุ่มที่เชื่อว่าเขาอาจกำลังพิจารณาบางอย่างอยู่ ความหมายเช่นนี้จึงเป็นต้นน้ำของกระแสข่าวลือที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว คนไทยจำนวนมากยังคงจดจำบุคลิกของประยุทธ์ในฐานะผู้นำที่มีลักษณะตรงไปตรงมา บางครั้งขี้หงุดหงิดแต่บางครั้งก็มีมุมอ่อนโยนท่าทีที่คาดเดายากนี้ทำให้ผู้คนสนใจ ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวเหมือนเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆทั้งเรื่องดีและไม่ดีทำให้ผู้คนเกิดความรู้สึกหลายอย่างผสมกัน ทั้งคิดถึงทั้งสงสัยทั้งกังวลและทั้งอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ความผูกพันทางอารมณ์ลักษณะนี้ส่งผลให้ชื่อของเขายังมีพลังทางสังคมอย่างมาก แม้จะผ่านพ้นจากเวทีการเมืองแล้วก็ตาม อีกสิ่งที่ทำให้กระแสนี้ยิ่งดังขึ้นคือบรรยากาศทางการเมืองไทยในช่วงเวลานี้ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลายฝ่ายกำลังขับเคี่ยวกันเพื่อรักษาฐานเสียงและสร้างความเชื่อมั่น ประชาชนจำนวนไม่น้อยก็ยังรู้สึกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจและค่าครองชีพยังไม่ฟื้นตัวอย่างที่หวัง เมื่อมีอดีตผู้นำคนสำคัญเคลื่อนไหว ย่อมกลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจทันที ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตามประยุทธ์จึงยังคงเป็นชื่อที่ทุกสื่อพร้อมหยิบมาเสนอ เพราะรู้ดีว่าจะสร้างกระแสได้เสมอ ท้ายที่สุดแล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดของประยุทธ์ จันทร์โอชาทำให้คนไทยตั้งคำถามมากกว่าคำตอบ และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้ดังขึ้นเรื่อยๆยิ่งไม่มีคำตอบชัดเจนยิ่งทำให้คนอยากรู้ยิ่งมีช่องว่างให้คาดเดาก็ยิ่งทำให้ข่าวลือเติบโตทุกสายตาจึงจับจ้องว่าเขาจะพูดอะไรอีกครั้ง และจะมีการปรากฏตัวครั้งต่อไปเมื่อไหร่ แม้เวลาจะผ่านไปกี่ปีชื่อของประยุทธ์ยังคงมีพลังในการเขย่ากระแสสังคมไทยได้เสมอ และความเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทที่ทำให้คนทั้งประเทศจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา